สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเอ็มแต่งรถเชียงรายแล้วนะครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับ BM X3 คันนี้นะครับ คันนี้ก็ไฟหน้าไม่สว่างนะครับ ลูกค้าก็เลือกเป็นตัว Lion King นะครับ ก็คือโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Projector Laser Light นะครับ ตัวนี้รับประกัน 3 ปีนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็ ระหว่างติดตั้งก็เจอปัญหา สายไฟกรอบนะครับผมเดี๋ยวดูงานติดตั้งนะครับ นี่เราก็แก้ไขลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พร้อมขัดไฟหน้าให้ด้วยนะครับคันนี้ ไฟหรี่ครับ ไฟต่ำครับ นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวดูหน้าบอร์ดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงหน้าบอร์ดนะครับ แสงคัทออฟก็คมแบบนี้เลยนะครับ ปิดครับ เปิดครับ ไฟสูงครับ อีกรอบนะครับ โอเคนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ งานที่แบบเขาเรียกว่างานสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็ไฟหน้าไม่สว่างแบบนี้ หรือว่างานชุดแต่งออฟโรดนะครับ ก็ติดต่อเราได้ครับ แต่งรถเชียงรายนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ